น่าเข้านะ ต้องดูปลาจิบเป็นหลัก เดี๋ยวเนี่ย อะไรไม่ใช่เหมือนเกลียวนะไม่ว่านะ เนี่ยโอ้ปลาเกลียวกันแล้วบนนั้นนะ โอเคตอนนี้ผมอยู่บริเวณเอ่อ ปากเวียกนะแถวนี้เขาเรียกว่าปากเวียกนะครับก็ ตอนนี้มีน้ำห้วยอยู่ฝั่งขวามือนะเป็นสวะน้ำห้วยแล้วก็ เมื่อกี้ลองเฝ้าดูพวกปลาเทโพมันยังไม่กัดนะผมก็เห็น ตรงนี้เป็นกระสูบฝูงนะ กระสูบฝูงขึ้นเดี๋ยวลองเฝ้าดูแต่ว่าเราจะเจอตัวหรือเปล่านะเนี่ย ปลาน่าจะเกี่ยวนะผมว่าเนี่ยปลามันอยู่ในสวะเลยตอนนี้นะครับ ปลาจะเริ่มเกี่ยวกันแล้วนะ เพราะว่า ลักษณะปลาเกี่ยวคือปลาจะวิ่งบริเวณผิวน้ำบริเวณพวกสวะพวกนี้ปลาจะเริ่มเกี่ยวกันแล้วนะครับ อืมปลาเกี่ยว นั่นไงโดนเลยไม่ใหญ่นะไม่รู้ปลาอะไรครับ น่าจะเป็นกระสูบ สูบครับ แต้มแรกทริปนี้ของเรามาแล้วกระสูบไซส์นี้ อ่ะโอเค โหยังไม่ได้เกี่ยว ไปไหนแล้ว แล้วหายเลย อ๋อ พอดี ไปเร็ว หาย เอาเข้าใจ ยังไงกระสูบฝูงอยู่นั่นไง จะรอดตึกโอ้โห ลงปั๊บกินปุ๊บ มาแล้ว ลงปั๊บกินปุ๊บ ปลาไซปลาไซนะ ฝูงนี้แหละที่เราเจอนะ มีไซส์แน่นอนนะ มาแล้วเนี่ยแต้มที่สองนะแบบนี้เราจะเก็บไปทำกับข้าวนะ สีส้มสิบแปดกรัมนะสิบแปดกรัมหน้านี้ผมจะตีใหญ่เข้ามานิดนึงนะเปิดเราเจอของใหญ่ๆนะโอเคครับ
อืม
ไวไวมาก โอ้ยนี่ โดนสิครับ แน่นๆแต่ละตัว แน่นเลย แน่นเลยนะ เป็นกระสูบฝูงนะยังไม่ได้เกี่ยวนะ โอ้โห ตัวนี้หนัก หนักแน่นอน ดูไซส์สิโอ้เป็นโลกว่าตัวนี้ แล้วปลาใหญ่นะปลาใหญ่ ปลาใหญ่ความมันได้เริ่มแล้วนะครับความมันเริ่มแล้ว โอ้โหโลกว่าตัวนี้ นะโอ้โหโลครึ่งมี กระดี่วิ้งนะครับสิบแปดกรัม นะครับราคาแค่หกสิบบาทตัวเบ็ดแกะกล่องใช้งานได้เลยนะครับโอเคครับ สูบปะวะกระสูบแน่เลย กระสูบลูกปลาแปบปะ กระสูบลูกปลาแปบเอ้า ครับ เราต้องส่งกระดี่เข้าไป ปลาอะไร ปลาแปบเนี่ยเลยวะดูแล้ว มันเดือดจัด ปลาแปบ ปลาแปบปลาแปบ ปลาแปบ แปบ ต้องตามล่าหาปลาแปบ เหมือนมีกระสูบเลยนะ เดี๋ยว หาเราเอากระดี่เล็กลง โดนเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กระดี่ใหญ่ไม่กินนะกินกระดี่เล็ก ไปแล้วกระสูบ สูบไม่ใหญ่ กระสูบไม่ใหญ่ อ่ะสิบกรัมนะกัดแน่นอนไซนี้โอเค โอ้ กระสูบฝูง กระสูบฝูงใช่ไหม โอ้โหลูกปลาให้เยอะจัด โดนสิครับโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ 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 ลูกปลาเยอะจัดนะ ตีถึงหลายไม้นะครับ โอ้ดีดูดู โอ้ดู หลายร้อยตัวนะครับกระสูบโอ้โหดูยังไม่ลงเลยครับ ครับยังไม่ลงเลยนะเอาตัวนี้ขึ้นก่อน นะ กัดเย็นเล็กกัดเย็นเล็ก เย็นเล็กเย็นเล็ก แขวนแล้ว กัดเย็นเล็กครับ นะไซส์เกือบโลเลยตัวนี้โอเค โอ้สีเขียวรู้สึกว่าจะ ตบๆเนาะ นู่นครับนู่นครับ นู่นครับนู่นนู่นครับ โดนสิครับต้องกอเร็วๆครับกอเร็วๆกอออกจากถุงนะเหมือนลูกปลาแตกครับกอช้าไม่กินครับ โอ้โหดู ดู ดูโอ้โหกระสูบล้วนๆตั้งแต่ อยู่ภูมิพลมายังไม่เคยเจอเดือดขนาดนี้มาก่อนครับ นะ สิบกรัมเต็มคำ นี่สีเขียวก็กินแต่ต้องกอไวนะนะ ตกปั๊บเรากอทิ้งนะครับกอหายเลยครับแล้วก็หยุดครับกัดเลยโอเค โหดูดู ดูความเดือด โดนต้องเร็วๆนะ ต้องเร็วๆครับต้องเร็วๆครับ ก็เร็วอย่างเดียวนะครับ ก็มีตั้งแต่ไซส์ประมาณสามขีดสี่ขีดถึงโลกว่าครับ เนี่ยตัวนี้ก็เจ็ดขีดนะเจ็ดแปดขีดมีครับ เนี่ยกระสูบทั้งนั้นครับที่เราเห็นนะครับ โอ้โหวันนี้ได้ทั้งวันนะครับมันไม่หายไปก่อนนะ ทั้งนั้นเลย กระสูบทั้งนั้นจริงๆครับ โอ้โหดูดู ดูโอ้โหกระสูบล้วนๆ ผมว่ามีประมาณสามสี่ร้อยขึ้นนะครับเนี่ยฝูงเนี่ย ทั้งนั้นทั้งนั้นเลยครับ ไม่หนีเราด้วยนะขึ้นที่เดียวเลย นะวิ่งสีเขียวสิบกรัม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีไปเรื่อยครับ สุกล้วนๆ ขออนุญาตมันอร่อยนะ โอ้ย ตามมาโฉบ ต้องกอไว้ฮะกอหยุดกอหยุดนะครับ ในการนี้นะ กอช้าไม่กัดนะครับกอช้าไม่กัดนะ โอเคกระดี่วิ้งนะครับ สิบกรัม Temkham นะดู สุดยอด โอเค เปลี่ยนสี ผมว่าสีเข้มๆเนี่ยน่าจะกัดดีเพราะว่าลูกปลามันสีออกโทนเข้มๆนะครับ เหมือนสีเขียวคือ มาสิโอ้ โอ้ย จะไปไหน ไม้เดียวกัดสามสี่ทีเลย แต่ต้องกอไวครับ กอไวนะเน้นจังหวะปลาตามแล้วก็ชะลอนิดหนึ่งครับ ชะลอนิดหนึ่งครับกัดทุกสีนะตัวนี้นะ ผมว่ากัดประมาณสิบคำนี่แหละนะ โอ้โหดูดูไซส์นะ อันนี้สีนะปั๊มฟอยสีเขียวเข้มนะ ตกน้ำไปแล้วเริ่มไหมเริ่มไหมโอ้โหฝูงดูฝูง โอ้ตกอ่ะ ตกไปชนสาย ฉบไปฉบมานะ ฉบไปฉบมา ไปฉบมายกเลยนะมีไซส์ปนนะตั้งแต่ไซส์นี้ขึ้นไปถึงไซส์โลนะครับอ่ะโอเค ลูกผักแปลกแปลกแปลก ไม่เคยเจอแบบนี้สักที ขึ้นแบบไม่ลงเลยอุ้ย จำแล้วจำแล้ว ช้าช้าเฉียบโฉบนะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ต้องรอจังหวะมันเดือดเดือดอ่ะอันนี้โฉบไปโฉบมา มาแล้ววิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ เป็นคลื่นมาทางนี้ โดนเลยเห็นไหม <laughs> นะวิ่งมาเป็นคลื่นเลยครับ วิ่งมาเป็นคลื่นเลยครับ เบรกหูกระเด้า แรงก็แรงนะกระสูบเนี่ย ส้มทองอ่ะ อีกหนึ่งตัวสิบกรัมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสิบสี่ดูนะว่าใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งมันจะกินหรือเปล่านะโอเคครับ โอ้โหเล็ก <laughs> ตรงเล็กๆครับกัดเล็กเยอะเล็กนี่ ลองเอาใหญ่ลงไม่กินนะตอนนี้ครับ นะขยับไซส์กันนิดเดียวเองนะครับ ห่างกันแค่ไม่ถึงหนึ่งเซนครับแต่กัดเล็กครับโอ้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ลงปั๊บกินทันทีนะ โอ้โหไซส์เป็นโลตัวนี้ โฉบโฉบโฉบ เบ็ดกระเด้าครับเบ็ดกระเด้า แน่นๆเลยตัวนี้ใหญ่ๆแน่นๆ นะกระดี่วิ้งครับ โฉบนะตัวนี้ตัวเบ็ดคมมากนะโอ้ใหญ่ตัวนี้แน่น นะโฉบนะ ก็สี เหลืองหัวดำนะคางแดงโอเคอีกหนึ่งตัวครับ มันไม่มา กิ้วใสๆ นั่นก็เนี่ยกัดเหยื่อเล็กดีเลือกเหยื่อกัดนะ โดนนี้พอตกปั๊บต้องกอเลย ตกปั๊บกอเร็วเลยนะ ตกปั๊บกอไวเลยครับกัดเลยทันทีนะวิธีการตกก็คือเราตีปั๊บกอไวแล้วก็เราชะลอทีนึงนะกระสูบนะโฉบขึ้นทันทีครับ แต่ละไซส์นี่คือไซส์ตึงๆแล้วนะตอนนี้ครับ เจอแต่ไซส์ตึงๆแล้วตอนนี้ อืมสูบ อีกหนึ่งตัวครับ โอ้ โฉบอยู่สองทีนะตกปั๊บกอเลยนะกอไวๆนะ นั่นไงอุ้ย สามทีแล้วเดี๋ยววะ จริง โอ้จะได้โอ้อะไรวะสี่ทีแล้ว ระแวงวะสีนี้ แกมั่ง เอ้า อุ้ยนี่ โฉบ สีขาวแดงมันโฉบอย่างเดียว จะไปไหนได้ มันจะไปไหนได้ ฮะ มันไปไหนได้ มันต้องโดน ต้องโดน เอาจนได้นะมันโฉบไปโฉบมานะครับ อ่ะโอเคสีขาวหัวแดงก็เอานะครับเอาดีด้วยนะไม้ต่อไม้เนี่ยตอนนี้โอเค โดนที่ <laughs> ตัวยังไหนก็กินตอนนี้ ตีก็กินตีซ้ายก็กินขวาก็กินนะตอนนี้ ตอนนี้ไม่ใหญ่นะ ตอนนี้ไม่ใหญ่เฮ้ยปลาแปบ <laughs> ปลาแปบปลาแปบ ปลาแปบกินกับสีนี้เว้ยเออ ตีอะไรก็ไม่กินนะสีอื่นนะปลาแปบกับสีนี้ครับ ขาวหัวแดงนะสิบกรัมโอเค มาแล้วมาแล้วซ้ายมือซ้ายมือ มาแล้ว โดนอีปั๊บชะลอเลยนะ มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหมหาศาล โอ้โหปลาแปบด้วย ปลาแปบก็มีนะ ไม่ใช่มีแค่กระสูบนะครับ ผมมหาศาลดู เยอะจริง โอเค เกิน ปลาแปบก็มีนะ กอไวๆแล้วก็ชะลอนะ กอไวๆแล้วชะลอนะชะลอ อาการนี้เลยนะ ถ้ากอไปเรื่อยๆไม่เอานะผมบอกก่อนนะ อีกหนึ่งตัวขาวแดงขาวแดงแม่งจัดปะ อ่ะ โอเคครับ กินโอ้ย สุด อู้ อยู่ใต้นี่แหละ แปบตัวนี้ปลาแปบ โอ้โหโดดโดดโอ้ย โดดก็ ไม้ต่อไม้อะไรตัวนี้ปลาอะไร อันนี้จะเป็นกระสูบนะไม่โดดครับ นี่กดหนักหน่อยกดหนักหน่อย กดหนักนี่ใช่เลยนะ โอเคขาวหัวแดงมันโคตรจัดเลยตอนนี้ โอเค